สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการพึ่งตนเองครับ พึ่งอย่างไรและปฏิบัติอย่างไรถึงจะเกิดผลประโยชน์เต็มร้อยครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ นี่คือ ผลที่เป็นประจักษ์เห็นได้ชัดว่าลุงบุญส่ง พึ่งตนเองและควบคุมตนเอง นั่นก็คือหมายความว่า การ ปฏิบัติตัวเองพึ่งตัวเองด้วยทั้งความคิดและการกระทำครับ จึงจะมีผลในเรื่องของ การดำเนินในเรื่องของการ เขาเรียกว่า ดำเนินธุรกิจครับ นี้ลุงบุญส่งได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ลุงบุญส่ง พึ่งพาตัวเองและควบคุม ใจตนเองได้ ก็จึงเห็นผลอย่างนี้ครับ นั่นก็คือควายที่ท่านเห็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือการงานอื่นๆ ทุกเรื่อง เราต้องพึ่งพาตนเองก่อนอันดับแรกครับ แต่ไม่ปฏิเสธในเรื่องของการพึ่งพาในเรื่องของ สิ่งองค์ประกอบภายนอก ตัวเรานะครับนะ นั่นก็คือ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือหลักศีล และหลักธรรมนำมาประยุกต์ปฏิบัติ ให้ ได้เกิดผลอย่างเต็มที่ครับ ไม่ว่าท่านจะนำไป เป็นองค์ประกอบในเรื่องของธุรกิจอื่นๆนะครับนะทุกเรื่อง งานทุกประเภท ต้องมีในเรื่องของหลักศีลหลักธรรมปฏิบัติ ให้ได้ ตามหลักธรรม นะครับนะนั่นก็คือปฏิบัติการควบคุมใจตนเองให้ได้ ไม่ตกไปเป็นทาสของกิเลสในเรื่องของความอยาก ที่อยาก เป็นไปได้ยากครับ ไม่ว่าอยากร่ำอยากรวยอยาก เป็นอย่างโน้นอย่างนี้ ก็ไร้ผลครับ เพราะว่าเราไปพึ่งในเรื่องของปัจจัยภายนอกนั่นก็คือในเรื่องของ ผลที่ได้รับ ก็ล้มเหลวครับ ส่วนใหญ่ก็จะ ได้ไม่ เต็มร้อยครับ นั่นก็คือในเรื่องของ เราไปพึ่งพาในเรื่องของ เช่น สังคม นะครับนะของเรานั้นก็เน้นไปในเรื่องของวัตถุนิยม ไม่ได้เน้นในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของด้านจิตใจ และในเรื่องของด้านศีลธรรมและหลักกฎหมายครับ เราจึงมีแต่ในเรื่องของความยุ่งยากและความทุกข์ทรมานทำให้เรานั้นขาดในเรื่องของ การมองเห็น แสงสว่างในเรื่องของการดำเนินชีวิตของเรามีสิ่งที่ เขาเรียกว่าเกิดความท้อแท้ถดถอย หวังไปพึ่งแต่ปัจจัยภายนอก ที่นำมาสู่ในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ เราจึงยุ่งยากถ้าทุกคนมุ่งเน้นในเรื่องของการ ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมประยุกต์ใช้ในเรื่องของ องค์ประกอบภายนอกที่ เราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เศรษฐกิจและสังคม เราก็พึ่ง บ้างเป็น บางอย่างบางปัจจัยแต่พึ่งให้ถูกครับ ถ้าเราพึ่งไม่ถูกผิดนำมาปฏิบัติ ก็ทำให้เรานั้นผิดไปด้วย และ ทำให้เรานั้นถอยหลังไปเรื่อยๆ ถ้าทุกคน จิตใจมุ่งมั่นปฏิบัติตามหลักศีลหลักธรรม หลักความถูกต้องของหลักกฎหมาย ทุกเรื่อง ก็จะ อำนวยผลให้ ตัวเราเองครอบครัวและสังคมและประเทศชาตินั้นมุ่งไปสู่ในเรื่องของความพัฒนาก้าวหน้าไปสู่ในเรื่องของ การพัฒนาในเรื่องของทั้งด้านวัตถุและด้านจิตใจ เพราะเดี๋ยวนี้เรามุ่งไปเน้นแต่ในเรื่องของ ภาควัตถุ แต่ภาคจิตใจหรือควบคุมจิตใจหรือพึ่งพาตัวเองจิตใจตัวเองนั้น มีน้อยมากครับ นั่นหรือคือทำให้ผลในเรื่องของความยุ่งยากในเรื่องของการดำเนินชีวิต ก็ยุ่งยาก ไปด้วยพบแต่ในเรื่องของความขาดแคลนและความยากจน ขาดการมีน้ำใจพึ่งพากันนะครับนะนี่คือประเด็นที่ลุงบุญส่งพูดในวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ